สวัสดีจ้า พี่น้องลูกหลาน ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจากประเทศนอร์เวย์จ้า ตอนนี้เวลาก็ 8 โมงเช้า 9 นาฬิกาของทางนี้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ตื่นขึ้นมายามเช้าก็เห็นหมอก เห็นสายหมอกไหลอุ้มทุ่ม ขาวอากลาก หมอกขาวจานพานเนาะ เพิ่นว่าหมอกขาวจานพาน งามค่ะพี่น้อง งาม รู้สึกว่ามันงามนำสายหูสายตา เก็บเอาบรรยากาศหมอกยามมื้อเช้ามาฝาก บ่ค่อยได้มีบ่อยจ้ะ โดนๆ สิมีเทื่อหนึ่ง บรรยากาศแบบนี้ แต่ว่าอากาศหนาวนี่มีซุมื้อ แต่ว่าหลังจากที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะ อากาศก็ 15-16 องศา แล้วก็มีแสงแดด สวยงาม แต่ว่ามื้ออื่นพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่ามันสิมีฝนจ้ะ มื้อนี้มันก็เลยมีหมอก ก็เลยมีหมอกขึ้นมายามมื้อเช้า นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าของเมืองนอกเมืองนา ที่อยู่นำบ้านนอกบ้านนา ก็เอิ้นบ้านนอกบ้านนาเฮานั่นล่ะจ้ะ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่บ้านมันก็ต่างกันนำสภาพอากาศ แต่ว่ามันก็เป็นบ่ได้อยู่ในเมืองนะจ๊ะเนาะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เงียบสงบ ยามมื้อเช้าก็บ่มีคน แฮ่งแต่มื้อใดหนาวๆ แฮ่งแต่บ่มีคนเลย เก็บเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าสวยงามมาฝากพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน อย่าลืมกดติดตาม กดนิ้วโป้ง กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเอาอิหยังมาฝากก็รอติดตามชมอีกเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า สวัสดีจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย